คาใจกันไอ้เรื่องสูตรข้าวมันไก่เนี่ยแหละ เพราะว่าเปิดออกมาก็ไม่ได้เป็นสูตรข้าวมันไก่ แล้วก็เหมือนเป็นอาร์ไคฟ์เหตุการณ์
อ่า
หนึ่งในฝรั่งเศสที่อาจารย์ปรีดีไปเก็บไว้ในอาร์ไคฟ์แห่งชาติของกรุงปารีส
อืมอ่
อืม
นั่นแหละ
า
แต่ว่าอาจารย์ปรีดีเนี่ย จริงๆแกเป็น foodie อยู่นะ
อ่าใช่ครับใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่ ถ้าจะพูดประมาณนี้ เพราะว่าอย่างร้านมิตรโกหยวนที่อยู่แถว
อืม
อยู่ตรงข้ามศาลาว่าการกรุงเทพเนี่ย ในเมนูติดข้างร้านเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเป็นสูตรที่ได้มาจากอาจารย์ปรีดี
อืม
อืม
แต่ร้านนั้นก็จะเป็นร้านกุ๊กช็อปก็คือเป็นร้านที่
อ่า
ชาวไหหลำหรือชาวจีนโพ้นทะเลเนี่ยทำอาหาร ตะวันตก
อืม
ด้วยสไตล์แบบอ่ะวอกนิดนึงอะไรเงี้ย
ใช่
แต่ว่าเคยได้ยินว่าเมนูโปรดของ อาจารย์ปรีดีคือข้าวต้มกุ้ยนี่
ใช่ครับง่ายๆคือคณะราษฎรส่วนใหญ่ก็เป็นเจ๊กนะ <laughs> ไม่รู้ส่วนใหญ่ที่บอกจะบ่อยๆแบบก๋วยเตี๋ยวแต่ไปดีก็ข้าวต้มกุ้ยแน่นอนว่าอาหารแบบนี้มันเป็นอาหารที่หากินทั่วไปมันเป็นอาหารแบบคนคนไหนก็กินได้ด้วยเพราะฉะนั้นคนไทยทั่วไปก็กินได้หมดอาหารพวกเนี้ยไม่แปลกจึงไม่แปลกว่าข้าวต้มกุ้ยจะเป็นอาหารของโปรดของอาจารย์ปรีดีอะไรเงี้ย
อืม อ่าแกกินง่ายอยู่ง่ายปะเนี่ย
อืม ทางงานแต่จะพอจะมีความแบบนิดนึงทหารนะนายทหารต้องกินดีระดับหนึ่งอะก๋วยเตี๋ยวหน่อยไหม
อืม
อืม